เห็นไหมเนี่ยอะไร นี่ แหกปากแหกคอกันทำไมเนี่ย
ดีใจอ่ะ
มันเยอะ โอ้โหเยอะมากเลยอ่ะ
เฮ้ย นี่ไงนี่ไง
ว่าแต่ เงินตั้งเยอะแยะลูกพี่ไปเอามาจากไหนเนี่ย
อ้าวนี่ใครพี่กระต๊อบเอามาจากไหนล่ะพี่ก็ขโมยเงินพ่อพี่มา
โอ้โห ลูกพี่นี่เจ๋งจริงๆอ่ะขนาดเงินพ่อยังขโมยเลยอ่ะเฮ้ยพวกเรากระเป๋าตังค์ระวังระวังกันหน่อยวะ
นี่มึงไม่ต้องระวังพวกเดียวกันไม่ทำ
โอเคถ้าอย่างนั้นเอาโอเคโอ้ยพ่อไม่
อันนั้นพ่ออันนั้นพ่อไม่ใช่พวก พ่อ
เจริญพี่
เห็นไหม
พูดถึงความเร็วเนี่ยนะไม่มีใครเกินหัวหน้าเราหรอก ถ้าเป็นภาษาแอฟริกาเขาบอกว่าเร็วกว่าหมา
โอ้ยขอบใจมากที่ชมตลอดไอ้สัตว์ตลอด
หัวหน้า
กัดกูตลอดเลยเนี่ย
หมายถึงว่าชมตลอด
นี่
สู้
พวกเราอย่าเพิ่งดีอกดีใจกันไปเงินก้อนนี้มันเป็นก้อนแรกของพี่ นะ
อ้าวแล้วเงินเยอะขนาดเนี้ย พี่ไปทำอะไรดีอ่ะ
อ้าว ซื้อมาดูดิสินะ
ใช่ซื้อม้าดูดพอเราม้าดีดปั๊บเราก็ไปมีเกิดความขยันพอขยันแล้วก็เราไปกวาดลานวัดกวาดโรงเรียนไอ้บ้า มึงจะบ้าเปล่าเนี่ย
อะไร
วัยรุ่นอย่างพวกเราไม่ดูดม้าเสพยาเสพติดไม่เอา นี่ฉันจะบอกให้นะ เงินก้อนแรกของฉันนี่นะ ฉันจะลงทุนทำธุรกิจส่วนตัว เพื่อให้ป้าได้รู้ว่า คนอย่างฉันเนี่ย ฆ่าได้แต่หย่าไม่ได้โอ๊ะ
อ้าวเฮ้ย
โอ๊ะ
ตีพี่กระต๊อบทำไมวะเนี่ย
ฆ่าแม่งตายเลยเหี้ยฆ่าแม่ง
นี่ จุ๊บแจงมึงตีกูไหมเนี่ย
อ้าวก็พี่บอกเองว่าคนอย่างพี่ฆ่าได้หย่าไม่ได้ฉันก็ลองดูไง
โอ้ยเวนเอ้ยพี่พูดเปรียบเทียบไปฟัง
เปรียบเทียบเหรอ
นี่อาหารที่มึงกินไปทุกวันทุกวันเนี่ยมันไม่ได้ประเทืองปัญญามึงเลยหรือไงเนี่ยฮะ
เปรียบเทียบเหรอเอาไม่รู้หนูคนซื่ออ่ะ
โอ้ซื่อเดี๋ยวถีบกระเด็นไปนู่นเลยโอ้แม่ง
ไม่รู้นี่
ฟาดทัดดอกไม้ มึนเลยธุรกิจกูหายหมด
จริงเลยเชียว
ฆ่าได้หย่าไม่ได้
มาช่วยกันคิดดีกว่าจะสร้างธุรกิจอะไรต่อยอดเงินก้อนนี้ให้มันงอกเงยขึ้นมาไอเอ็มแกมีความคิดอะไร
ผมว่านะพี่ มีเงินประมาณนี้ต้องค้าอาวุธเถื่อนพี่ เพราะว่าวัยรุ่นสมัยเนี้ยมันต่อยตีกันเยอะค้าอาวุธเถื่อนอาวุธเราขายดีแน่ๆ
ใช่พอมันฆ่ากันตายเยอะๆตายกันเองตายกันเอง
ตายกันมาไง
ก็เหลือแต่พวกเรา มึงจะบ้าหรือเปล่าฮะ
อ้าวทำไมอ่ะ
เขายิ่งให้ปองดองรักใคร่สามัคคีกันอยู่มีความคิดอย่างนี้ได้ยังไงไอ้บ้าไม่เอา
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เฮ้ย มึงไงเจ
ผมว่านะ ธุรกิจนี้แค่ใช้ลงทุนนิดเดียวเองไม่เยอะหรอก
ลงทุนนิดเดียว
นิดเดียวเอง
แต่กำไร
ว้าว big wow very very wow
ว้าว โอ้ใหญ่โต
ใหญ่โต รวยที่สุด เราจะไม่อยู่ประเทศไทยก็ได้เราจะไปบินไปที่ไหนก็ได้รวย
ทำอะไรวะที่รวยเร็วอะ
ปล้นล้างทอง <laughs> ปล้นเสร็จแล้วก็รวยแป๊บเดียว
ไปปุ๊บ
ได้ปั๊บ
ไปปั๊บ
ได้ปุ๊บ
ไปปั๊บปั๊บรับปุ๊บปุ๊บ
ได้ปั๊บปั๊บปั๊บ
นี่พอเลยเจ
ไอ้ดีเว้ย
ฮะ
เอ็งว่าจะรวยเร็วใช่ไหมเขาว่าหน้าอย่างเอ็งเข้าไปปล้นเนี่ยตายเร็วอ่ะอย่าเลยทำงานอย่างนี้อย่าเอาเลย
เออว่ะ
นะทำธุรกิจอย่างอื่นดีกว่า อยากรวยเร็วใช่ไหม
อยากรวย
ใครอยากเป็นเศรษฐี
อาจารย์น่ะสิอาจารย์น่ะสิ
ฉันนะสิฉันนะสิ
ใครอยากขี่รถทัวร์
ฉันนะสิฉันนะสิ
อาจารย์น่ะสิอาจารย์น่ะสิ
ใครอยากเป็นเจ้าสัว
อาจารย์น่ะสิ
ฉันนะสิฉันนะสิ
ใครอยากตัวหุ้มทอง
อาจารย์น่ะสิอาจารย์น่ะสิ
ฉันนะสิฉันนะสิ
ใครอยากเป็นหมา
ฉันนะสิฉันนะว้า
ว้าย
ยอย่าเล่นแบบนี้ดิ
หมา
หมาดำ
โอ้สกลขายดีพี่
ขายกำไรดีด้วย
วะน่า
ฮะ
ขอใหม่นะครับ U turn one more
อีกเที่ยวหนึ่งฮะ
อีกเที่ยวหนึ่ง
ใครอยากเป็นหมา
มึงอะสิมึงอะสิ
ใครอยากเป็นหมา
มึงอะสิมึงอะสิ
ใครเป็นคนคบไม่ได้
มึงอะสิมึงอะสิ
ใครเป็นคนจังไร
มึงอะสิมึงอะสิ
ใครเป็นผัวแม่มึง
มึงอะสิมึงอะว้า
ว้า
ไม่เล่นแล้วพอละ
ลูกพ่อ เอาละหยุดสนุกสนานก็ได้ละ
เอายังไงดีนะ
ช่วยกันคิด เราจะได้มีทางรวยกันบ้าง
อะไรเนี่ย
พี่กระต๊อก พี่กระต๊อก
อะไร
อะไร
ก่อนที่จะคิดเรื่องธุรกิจอ่ะ ฉันขอตัวเข้าห้องน้ำก่อนได้ไหมอ่ะฉันปวดท้องอ่ะ
แดกเข้าไปสิยัดเข้าไปสิกินแล้วก็ขี้ขี้แล้วก็กินอิ่มเป็นหลับขยับเป็นกินอยู่เงี้ยชีวิตมึงอ่ะ
กูจะค่อยบ่นได้ไหมล่ะขอเข้าห้องน้ำก่อน
ก็ไปสิมึงก็รีบไปดิเร็ว
ไปได้ไงไม่มีตังค์ขอตังค์ดิ
เอาจะไปซื้ออะไรแดกอีกอะ
โอ้โหค่าเข้าห้องน้ำ
ใช้ตังค์ด้วยเหรอ
ใช้ตังค์ดิ
โอ้โหมึงรีบไปเลยเนี่ยไปนี่เสมอเนื้อเลยใช่ไหมเนี่ย
พี่ เร็ว
เหี้ยตดหัวขี้เลยนะเนี่ยมึงเนี่ยใจเย็นนะเอา3 บาทไป
เออไป
พอที่ไหนที่ชั่วพี่
โอ้โห มึงก็ไปเด็ดเอากิ่งไม้รากไม้เอาหวีเป๋หวีเสยไปสิเหี้ย
โอ้โห เสียเวลาเด็ดกิ่งไม้
เอามือปาดก็ได้
พี่
เชี่ยไป
เดี๋ยวเร็วเข้า
แม่งเอ้ยไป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 
โอ้ย
เดี๋ยวมาทะเลแถวนี้อีก
นี่อ่ะ
เฮ้ย
โอ้โห
เวนเอ้ยไม่มีตังค์เลยไอ้เหี้ย โอ้โหตดอย่างนี้ขี้ให้หมาแดกดีกว่าไอ้สัตว์
ขมคอ
แม่งเอ้ย นี่กินตดมันหรือกินตัวมึงเนี่ยฮะ
บ้าแล้วมันกัดไม่เห็นเหรอ
เฮ้ยเราจะทำอะไรกันดีวะ
เฮ้ย นึกออกแล้วพี่
เฮ้ยทำอะไร
ทำอะไรดีวะ
ตดอัดใส่ในกระป๋องแล้วก็ไขมันจะรู้
ว้าว ตดอัดกระป๋องไว้
ตดอัดกระป๋องขาย
ใช่พี่
แทนออกซิเจน เอาดมกันด้วย โอ้ยควาย
อ้าว
บ้าไปเนี่ย
มึงไม่ห้ามเหรอ
เดี๋ยวกูต่อยนะเดี๋ยวกูต่อย
พี่นึกออกแล้วว่าพี่จะเอาเงินก้อนนี้ไปทำอะไร <laughs> และนี่คือธุรกิจแรกของฉัน <laughs> ป้า ล้างตาดูความร่ำรวยของฉันไว้ได้เลย <laughs> ต่อไปฉันจะต้องเป็นเศรษฐีพันล้านนะ
นี่เลยครับค่าเข้าห้องน้ำ3 บาท
อืม
ที่อื่นกระดาษกล่องทิชชู่กล่องละ2
อืม
บาทแต่เราขายแผ่นละ2
ใช่
บาท
ดีมาก
ส่วนน้ำนี่ขันละ20 บาทไม่รวยชาตินี้จะไปรวยชาติไหนพี่ แม่สุดยอดจริงเลยลูกพี่เราเนี่ย
ต่อไปก็รอลูกค้าเท่านั้น
ใครจะเป็นเหยื่อละ
เฮ้ย ดูธุรกิจดีๆนะเงินทองเนี่ยนะอย่ามุบมิบมุบมิบเข้าใจไหม
โถพี่ผมไม่ทำอย่างนั้นอยู่แล้วพี่
ทำบัญชีไว้ด้วย
ครับผม
เดี๋ยวพอวันนี้ปุ๊บเนี่ยได้เงินมาเอาเงินเข้าบัญชี เดี๋ยวทำเช็คไว้ด้วยเลย
ฟองฟอด
ฟองเบียร์โอ้โหตายเรียกเป็นอีโนเลยฟองฟอด
ทำไงอะ
อะไร
ข้าศึกบุกอะ
ข้าศึกบุกเหรอรอตรงนี้นะเดี๋ยวไปตามชาวบ้านบางระจันมาช่วย
เฮ้ยบ้า จะปวดขี้ไม่ได้ทำสงคราม
เอาเหรอเอาก็ปวดขี้ก็ไปขี้ที่ห้องน้ำอยู่ตรงนั้นนะ
เออว่ะเฮ้ยแป๊บนึงนะ
เดี๋ยวเฮ้ย
อะไร
เข้าไม่ได้เข้าไม่ได้นี่สำหรับลูกค้าโดยเฉพาะใครจะมาเข้ามั่วไม่ได้นะ
แป๊บเดียวปวดขี้
เออไม่ได้
มันอั้นไม่ไหวแล้วแป๊บเดียวไม่ได้ยังไงเรา
เอ๊ะพูดไม่รู้เรื่องหรือไงบอกให้อดทนไปก่อน
อดทนไงมันมาแล้วอะ
ถ้าอดทนไม่ได้เอาบิ๊กเบสยัดตูดเลยทีเดียว
โอ้ยบ้า
ไอ้นี่ฉันว่าแกสองคนจะไปมัวยืนทะเลาะกับมันเลยให้มันเข้าไปเถอะตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยมีลูกค้ามาเนี่ยให้มันเข้าไปก่อน
เฮ้ยไม่ได้นะพี่ลูกค้าคนแรกเนี่ยสำคัญที่สุดเกิดให้มันเข้าฟรีอย่างนี้เราซวยไปตลอด
โอ้โหถ้ามึงไม่ให้มันเข้าไปพวกเราจะพลอยซวยดมขี้มันไปด้วยดิบ้า
โอ้ยจะเถียงกันอีกนานไหม
เฮ้ยเอากระดาษทิชชู่ให้มันเอาน้ำให้มันด้วยเอาให้มันไป
โอ้ย
กินกันซะเยอะแยะเชียว
กินเยอะกินแยะ
เปิดยังไงแล้ว
นี่ไง
บ้าเฮ้ยเรา
เน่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 
อะไร
ก่อนเอาปวดขี้เหมือนกันอ่ะ ขอเข้าก่อนได้ไหมกระเทยรีบ
ไม่เอาแกก็รอตามคิวไม่ได้ทั้งไงวะ
เอาเดี๋ยวอุ้ยขนลุกสู้แล้วขอก่อนนะ
ไม่เอาฉันมา
เฮ้ยได้รู้เรื่องไหมเนี่ยตามคิวเขาจะคิวไหม อะไรวะ
แกรอแป๊บนึง
ไปเข้าไป
เข้าไป
โอ้ยรอก่อน
รอ
โอ้ดำขี้เลยล้างไส้วะทำไมนายขนาดนั้นฮะ
แล้ว
เสร็จหรือยังคนต่อไปเขารอ
จังวะเนี่ย
ยังไม่มีลูกค้า
เรียบร้อย เดี๋ยว
เอาไปเร็วเร็ว
ไปคลอดลูกมา
ไป
ไปคลอดลูกมาดูมันดิ
ตากินตา เอาอีกแล้วอ่ะ
อะไรมันกินอะไรกันนักหนาวะ
ไอ้ฟองเบียร์ไม่ไหวแล้ว
เอาถือไว้สิเอา
ออกมาสิ ไอ้ฟองเบียร์ไอ้เบียร์
โล่งโปร่งสบาย
โอ้เขาไปกินอะไรแล้วคนปวดขี้ไอ้นี่
ตกลงมันเข้าไปขี้หรือเข้าไปกินขี้นานเหลือเกิน
เข้าไปขี้ค่ะ
ล้างตู้เย็นหมดยังเนี่ย
ก็เหลืออ่อยนิดนึง
เอา
เสร็จแล้วสบายอันนี้จะได้ให้ลูกค้าบ้าง
ขอด้วยขอด้วยขออีกรอบ
เอาไปเอาดึงโชว์เอา
สบายตัวสบายตูด โล่ง
ไป
ท้องแฟบเลยอ่ะพี่ดูดิ
เสร็จแล้วเนี่ยกินอิ่มแล้วขี้เรียบร้อยแล้วหาที่หลับที่นอนกันเอาไอเอ็มเข้าไปเช็คห้องน้ำให้ดีดิเดี๋ยวลูกค้าเข้ามาเดี๋ยวสกปรกเขาจะไม่เข้า
ได้
ทำไมมันออกฤทธิ์เร็ว
พี่ ปิดกิจการครับ
อะไรของมึงอะ
ส้วมเต็มครับ
ฮะ ส้วมเต็ม
ครับพี่
มึงพูดจริงหรือเปล่าเนี่ย
นี่ไงเต็มเลยพี่
ใครทำอ่ะ
มึงสองตัว มันตัวสวยจริงๆเลยยังไม่มีลูกค้าสักคนมึงขี้กันจะส้วมเต็มอย่างนี้ทุนก็หายกำไรก็หด ลงทุนไปแล้วธุรกิจแรกของกูหมดกันถอย ไม่เอาแล้วพังร้านเลยพังเลย